สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาผัดข้าวนะครับผม ผัดข้าวกระทะใหญ่นะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ลงมือกันเลยครับ คิดอยากนะครับผม คิดอยากผัดข้าว ใส่น้ำมันลงไปครับ ทรงคือ นี่ครับ ตำกระเทียมครับผม วางลงไปครับกระเทียม หอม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  ไข่นะครับผม ทุบลงไป อื้อหือ ผัดไข่ก่อนครับผม ให้มันสุก กระทะรั่ว ข้าวหุง ที่เราหุงไว้นะครับผม ราดลงไปครับผมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หลายโลด ซีอิ๊วดำ น้ำปลานะครับผม น้ำปลา ซอสซีอิ๊วขาว น้ำตาลลงจากหน่อยนะครับ คนให้เข้ากัน สูตรลับครับผม โอ้ กลิ่นหอมมาเลยครับ โอ้โฮ คนไปก่อนนะครับผมพี่น้อง หลังจากนั้นซิมเบิ่งนะครับ อืม หน่อย โอ้โฮ นี่ล่ะครับ ของแท้ อืม ข้าวผัดโบราณ พร้อมเสิร์ฟครับผมพี่น้อง นี่ครับ แซ่บแล้ว พี่น้องครับ ข้าวผัดครับผม ข้าวผัดโบราณ หอม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม